สวัสดีเนาะครับผม สวัสดียามเช้าๆ นะครับผมเนาะ กะทุกเช้าเนาะ บ่าวจุ๊บก็ต้องมาป้อนบาตรนะครับเนาะ กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะครับเนาะ ญาติพี่น้องชุมชนคนบ้านเฮาเนาะครับผมเนาะ ก็ต้องมาป้อนบาตรยามเช้าๆ นะครับเนาะ ชุมชนบ้านท่าสองคอนเนาะครับเนาะ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครเนาะครับผมเนาะ ตำบลบ่อฮีเนาะครับผมเนาะ บ้านบ่าวจุ๊บเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวบ่าวจุ๊บไปป้อนบาตรก่อนเนาะครับผมเนาะ
คนละถามมันข่าวไหม เห็นลำไยนะ แม่นะ เห็นลำไย เอาแม่มันข่าว มันโอ้โห
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับผมเนาะยามเช้าๆนะครับผมในการป้อนบาตรเนาะครับเนาะ บุญครั้งนี้ที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดได้ทำเนาะ ก็ขอส่งผลถึงท่านสุผู้สุคนแล้วกันเนาะครับเนาะ ที่นี้เนาะครับผม สาธุ สาธุ สาธุเนาะครับผม ให้เบิ่งยาคูถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับผมเนาะ ยาคูวัดป่าสิริดำรงวรารามเนาะครับเนาะ บ้านบ่าวจุบเองนี่ละเนาะครับเนาะ ทั้งบ้านท่าสองคอนเนาะครับเนาะ ตำบลมะฮี อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครเนาะครับผมเนาะ